สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮียวันนี้วันอาทิตย์นะเฮียจะไปนี่เว้ย ห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์รามอินทรานะครับผมไม่ไกลจากเฮียก็คือว่าจริงๆแล้วปกติมันมีงาน ของสยาม tamiya นะจัดประกวดพวกโมเดลพวก figure พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนแรกคิดว่าไม่ได้จะไปนะปรากฏว่าเฮ้ย มันมีลดราคาไอ้พวกอุปกรณ์นะเฮียก็จะไปซื้อพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยของ tamiya ของ Godhand ของอะไรเงี้ยแต่ก็ไหนๆก็ไหนๆตอนแรกจะไม่ไปแล้วนี่เขาจะปิดงานนะแต่คือว่าก็รีบไปนิดนึงเพราะว่า ไปถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยว่าพวกงานพวก เขาเรียกว่าอะไรทหารพวกเครื่องบินหรือรถถังอะไรที่เขาทำสีอ่ะคืออันนั้นทำเหมือนกับกันดั้มเองนะแต่คือแบบจะพาทุกคนไปดูไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะแต่คือว่าใจหลักๆก็จะไปซื้ออุปกรณ์ นะไปซื้อครีมนะจะไปดูก่อนว่ามันลดราคาอะไรยังไงนะครับผมตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้ว <laughs> ตอนแรกไม่คิดจะไปปะเดี๋ยวไปดูกัน ที่ ใช่ไหมวะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันน่าจะไปถูกห้างอ่ะไป let's go
A few moments later.
เดี๋ยวนี่ตอนนี้มาถึงแล้วอยู่ที่ชั้น 2 นะ งาน Tamiya Thailand Hobby Model Contest อยู่กับพี่เหลิม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่พี่
14ฮะครั้งที่14
คือมีทุกปีเลย แล้วก็เว้นช่วงโควิดไปเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มีกี่ประเภทเนี่ย คือมีเป็นโมเดลใช่ไหมพี่
โมเดลทั้งหมดเลย
โมเดลทั้งหมดของลาย tamiya
ใช่ครับ
และแยกย่อยเป็นไงพี่
แยกย่อยก็จะเป็นอย่างรถ อ่ารถยนต์ ก็จะเป็นสเกล1:24
ครับ
1:24 modify อะไรเงี้ยมอเตอร์ไซค์ก็1:12อะไรเงี้ย
อ๋อ
diorama บ้างรถถังบ้าง
เหลืออีก
เรืออีกก็แล้วแต่สเกลที่เรากำหนดไว้
อ๋อแต่จริงๆแล้วกิจกรรมของ
ครับ
tamiya เนี่ย มีหลายแบบ มันจะเป็น mini4wd
อ่าฮะ
แล้วก็มีพวกที่เป็น truck ด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่แยกกันใช่ไหมพี่
แยกกันแยก
อ๋อ นี่ อันนี้ก็เป็นงานสำหรับโมเดลโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
แล้ว หลังจากงานเนี้ยมันมีแบบต่อเหมือนพวกรถบังคับอะไรเงี้ยป่ะพี่
หลังจากงานนี้ก็จะปีนี้นะครับเพราะงานใหญ่ๆเราไปหมดแล้ว
ครับ
ก็จะเหลืองานมินิ
มินิ
แล้วก็งาน มินิรู้สึกจะ mini party
อ๋อ
ก็คือจัดคือคนที่เขาเล่นมินิ
อ๋ออ๋อ
แล้วมาจอยกันแล้วก็จะมีอาหารเลี้ยงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ โอเค
ไม่ใช่คือใครก็ได้นะเข้ามาจอยได้หมดเลย
อ่า อ๋อ
ครับ
โอเค นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านี่มีมาตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมพี่
ครับ มาใช่ครับ
อ๋อ
มีตั้งแต่พฤหัสละ
พฤหัส
ครับผม
มาส่งผลงานใช่ไหม
ส่งผลงานวันสุดท้ายวันศุกร์
อ๋อ
ศุกร์13เมื่อกี้อะฮะ
อ๋อ นี่แล้วก็ตัดสินกันไปแล้ว
ใช่ครับ
นะ
ก็คือใครที่ได้ที่หนึ่งสองสามประเภทแต่ละรุ่นเราก็จะมีป้ายบอก
ก็จะมีป้าย โอเค
รุ่นไหนรุ่นไหน
งั้นเดี๋ยวผมไปเดินดูดีกว่านะขอบคุณพี่เหลิมมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
นี่จริงๆแล้วงานเนี่ยเขามีนี่ครับ มี อุปกรณ์ขายนะ ไม่จะเป็น
มีกูรูจากญี่ปุ่นมา
นี่มีกูรูอ๋อนี่ที่เขาทำโมเดลเก่งๆใช่ไหมนี่สาย GUNPLA สาย เนี่ยเรือรบนี่นี่นี่ดูนี่นี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับ God Hand
สำหรับ test งาน
นี่ test งานด้วยนี่มี God Hand ตัวที่เราใช้กันประจำก็เป็น120นะนี่มีคมเดียว2คมนะนี่ สวยงามนี่เฮียจะมาซื้อตัวนี้นี่ที่ตัดพาเพจแบบนี้แล้วก็จะมี พู่กันสำหรับ paint แล้วก็มีอันเนี้ยชอบมาก อันเนี้ยชอบมากคืออันเนี้ยใช้ดี นะนี่ก็จะเป็นพวก เบอร์ 4,000 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ใช้แล้วแต่งาน 1,000 2,000 800 แล้วก็จะมีนี่ พวกตะไบนี้ก็ใช้ดีนะครับผม นะ นี่ อันนี้ใช้ได้ อ่ะเราไปดูกันดีกว่าเนี่ยอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็พวกที่เจาะรูนะเยอะครับผมนี่ตัวอย่างก็แทนทดลองฟรีอันนี้คือ sample นะครับผมไปเราไปดูกันดีกว่านี่บรรยากาศคนมาดูนะงานนะฝั่งนี้เป็นของเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีนี่ครับผม นี่ไอ้พวกรถถังแบบนี้ นะ นี่มีรถถัง แล้วก็เป็น mini 4 wheel drive แบบนี้นะครับผม มีเยอะเลยนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้แล้วก็มีนี่ กระดาษกาวลูก compound อ่ะนะแล้วก็เป็นพวกครีมของ tamiya เห็นไหม แล้วก็โมเดลของ tamiya ลด 20% นะครับผมเราไปดูกันดีกว่างานเนี่ยเพียบเลยทุกคน นี่นี่นี่ นี่ ลายทหารดูดิ เยอะเลยนะครับผมคนเอามาประกวดกันเพียบเลยทุกคนนะ อันนี้นะนี่ดูดิ สวยงามนะ สวยงามอันนี้เป็นโมเดลที่ tamiya เขาทำ มาขายแล้วคนต่างนักสะสมนักทำสีเขาจะมาทำสีกันแล้วก็มีงานประกวดนะ นี่เห็นไหมทุกคนนี่อันนี้เครื่องบินรบ สวยครับผมสวัสดีครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะที่เขาได้กัน
สนใจไหมโมเดล
สนใจครับแต่คือ
สเกล เห็นคุณเล่น
มือยังไม่ถึง
เห็นคุณเล่นแต่กันดั้ม
<laughs> นี่เครื่องบิน แบบนี้แล้วมีเรือด้วยเห็นไหม นะก็พาทุกคนมาดูนะครับผมงานจัดที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับผม นี่มีเยอะเลยนี่รถถังนะ แล้วก็มีเครื่องบินนี่ดูลงซ่อมนะ นี่แล้วก็มีพวกเครื่องบิน นี่ สวยงามเลย สวยงาม เยอะแยะเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไดโนเสาร์เห็นไหม แล้วก็มีเรือดูดิรายละเอียดโคตรสวยโคตรเดือด เจ๋งมากเลยทุกคนนะ นี่ครับ นี่ครับเยอะเลยอันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะเขาจะทำมอเตอร์ไซค์มาแข่งมาประกวดกันนะรายละเอียดโอ้ยุบยิบมากกว่ากันดั้มอีกถ้าเกิดใครผ่านพวกโมเดลพวกนี้ไปได้นะทำได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ความใจเย็นและการฝึกฝนนะ แล้วก็มีโมเดล1:24นะเนี่ยมีสกายไลน์มีเยอะแยะเลยทุกคนเนี่ยดูดิ โอ้โห เจ๋งมากนะครับผม นี่อันนี้รางวัลที่2สวยเลย นะนี่มีเยอะเลยอันนี้เป็น mini4wd ทำสีนะครับผมสวยอะทุกคน สวยมากนะ นี่เอาฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่เห็นไหม เยอะเลยนะครับผมพาทุกคนมาดูนะครับผมบรรยากาศงานก็ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ เยอะอะเรามาดูฝั่งนี้มั่งนี่ ดูมี อันนี้ก็มีนี่เห็นไหม Jurassic World นะเป็นโมเดลของทามิย่าหมดเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคนที่มาดูก็คือคนที่มารอรับรางวัลแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ทามิย่ามีอะไรบ้างนะครับก็คนมาประกวด มาส่งผลงานกันเยอะนะครับผมนี่แล้วก็มีพวกไดโอรามานี่ เป็นแบบนี้ สวยๆทั้งนั้นครับผม อันนี้มีเรือ ดูนี่มีเรือ สวยงามมาก แล้วก็มีมอไซค์เยอะเลยนะครับ อันนี้ ผู้คนเข้ามาดูแล้วก็เป็น1รถ1:24เห็นไหมเนี่ยดูดิ นี่เยอะเลย นะนี่มีอีวาเกเลียนด้วย สวยงามครับผมแล้วก็นี่1:24นี่รางวัลที่1
มันเป็นสีตะแกรงคนไม่เข้าใจ
สวยงามมากสวยงามมากนะครับผมพาทุกคนมาดูครับผมงานทามิย่านะครับผมนี่ เจ๋งมากเลยนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าเฮียจะได้อะไรไปบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเอามาดูกันด้วยกันซื้อครีมแน่ๆแล้วล่ะวันนี้ไป let's go
A few moments later.
นี่ทุกคนมาดูไอ้พวกอุปกรณ์ God Hand กันดีกว่านี่ สิ่งที่เขามาก็คือเขาเอา sample นี่มานะครับผมนะอันนี้พี่เขามาจาก God Hand นะครับผมอุปกรณ์
It's a new product.
new product นี่เอาอันนี้เป็น product ใหม่ ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
Okay,
อ๋อ
so this one is a blade one nipper for left hand.
blade one single blade
Yeah.
อ่าฮะ
Single blade and designed for left hand.
มือซ้ายใครถนัดมือซ้าย
อ๋อ สำหรับ สำหรับคนมือซ้าย
อ่า
Yeah. Usually the blade is on this side, but this one has a blade on this side.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Yeah. So
อ๋อ
left hand people can use it, but also right hand also person can also use it.
อือฮึ อ๋อมือคนถนัดมือซ้ายมันไม่
Yeah.
ไม่ใช่
ถนัดไงเพราะว่าเบสมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ่า เขาก็เลยทำมาเป็นมือ
Yeah, you can cut
อ๋ อ
like this. Yeah.
very cool โอเค
And also we have this one.
this
This one is a nipper for masking tape.
อ่าฮะ
Yeah.
ว้าว
Yeah, you can cut very nicely again and again and again. And also, yeah, let's say,
อ๋อ อ๋อ เอาไว้พิมพ์เล็กๆน้อยๆได้
yeah, if you wanna,
อ่าใช่
นี่เป็นแบบนี้
อันนี้ครีมตัดไอ้ marking tape โดยเฉพาะ
marking tape โดยเฉพาะเลย
yeah, you can cut like this too, and also
อ่าฮะ
yeah,
ว้าว
like this, and also you can cut the leftover very, very nicely,
อ่า
like this, like this. Yeah,
โอเค
very fine.
อ่าฮะ
Yeah.
and the last
And also I have another one. This is a metal line nipper
อ่าฮะ
designed for metal wires such as
อ่าฮะ
brass wires, and also aluminum and copper.
อ่าฮะ
Yeah. But only for less than 2 millimeters thick.
โอ้ อ่าฮะ
Yeah, very thick, very thin
อ่าฮะ
wires.
อ๋อ เออสองอันนี้น่าสนใจ อันนี้สำหรับตัด marking tape เลยอันนี้เป็น
ครับ
new product เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ สำหรับคนมือซ้าย
Yeah, blade one for left hand.
นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ใช้ปกติทั่วไปเป็น เขาเรียกว่าอะไร
เพราะว่า ตัวนี้เขาไม่ได้เขียนอะไร แต่พอมือซ้าย
นี่อันนี้
เขาจะเขียน L
อ๋อ โอเค
เขาจะเขียน
นี่ อันนี้เจ๋งเลยนะ มีอุปกรณ์เยอะเลยนะครับผม แล้วก็ที่ตัดพาเพจแบบนี้ มีอันเล็กกับอันใหญ่นะ สวยงาม นี่ อันนี้เฮียก็มาโดนอันนี้นะ นี่ นี่ ตัดปุ๊บ โห ตัดดีมากเลย เราไม่ต้องไปใช้คัตเตอร์แล้วนะ นิ่มๆเลยแบบนี้ นี่ หัวโอ้โห สุดยอด คมกิ๊บนะ และสามารถเปลี่ยนใบมีดได้ด้วยนะฮะ หนาๆอย่างเงี้ยตัดงี้ได้เลยนะ อันนี้อันเล็กและอันนี้อันใหญ่ นี่ นี่ โอ้หัก4 มิล5 มิลตัดได้เลย แล้วก็จะมีก็ นี่คมกริบเลยนะไม่มีรอย นี่ ตัดแล้ววางได้เลยแปลว่าคมจริง นี่ นะได้เลย <laughs> นี่แล้วก็มีพวกกระดาษทรายแล้วก็มีพวกนี่ไอ้พวกนี้นะเฮียได้ชุดนี้ไปแล้วนี่ อันนี้เจ๋งเลยนะ โอเคโอเค อ้าววันก่อนก็พาไปที่สยาม tamiya อะไรนะงานที่แฟชั่นไอแลนด์ที่สยาม tamiya เฮียก็มาลองแล้วก็พวก ครีมที่ได้มาตะไบที่ได้มาแต่คือว่าจ้าบอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวมาทำคลิปแยกกันอีกทีหนึ่งว่า อันไหนมันใช้ดีอันไหนที่แบบแต่คือว่าแต่ละอันที่มาลองใช้วันสองวันนี้บอกได้เลยว่าโคตรดีนะคือน้ำหนักได้แต่คือว่าเฮีย หยิบมาปะวะ นะนั่งทำที่บ้านไปอ๋อหยิบมาคือโคตรดีอ่ะคือมันจะมีบางอย่างที่ เป็นแท่งเหล็กตะไบ ที่มันน้ำหนักมันแบบ เดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวหยิบให้ดูนะแป๊บหนึ่งนี่มันเป็นแบบนี้นะโคตรดีนะมันเป็นตะไบแบบนี้ มีทั้งแบบ ละเอียดแล้วก็หยาบนะคือน้ำหนักมันดีมันเป็นแท่งเหล็กแบบนี้แล้วก็ขัด เหลี่ยมมันคมดีมากเลยนะก็ประมาณนี้แหละแต่มันมีอีกหลายแบบเลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว คลิปหน้ามารีวิวให้แล้วกันนะจ๊ะไปเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ